สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ นี้มาเสนอเมนูนึ่งไก่ครับ นึ่งไก่สมุนไพรครับ นี่ครับ เครื่องก็มีตะไคร้ รากผักชี ใบมะกรูด กระเทียมครับ แล้วก็มีพริกไทยครับ ครับ ได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวมานึ่งครับ นึ่งแบบสับเป็นชิ้นครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแล้วก็สับไก่กันครับ ครับพี่น้อง เครื่องตำเสร็จแล้วครับ เนี่ยปรุงเครื่องครับ เทใส่เลยครับ ผมเป็นมือกล้องครับ ให้ทีมงานเขาครับ เอาน้ำมาล้างโคกมาก็ได้ ใส่เครื่องลงไปแล้วครับ บังไฟครับ อันนี้ใส่ซอสครับ ซอสลุงหนวด น้ำมันหอยครับ ผงปรุงรสจักหน่อยครับ แป้งนัวครับ บ่ได้ครับ จักหน่อย แซ่บหลายนะ ใส่แป้งนัวแซ่บหลายครับ น้ำปลานิดนึงครับ พอได้กินครับ พอครับ เรียบร้อยครับ คนเลยครับ เอาน้ำล้างครกใส่จักหน่อย น้ำล้างครกใส่มาครับ เราคนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วไปนึ่ง เพราะเรามีน้ำจิ้ม มีแจ่วส้มครับ ไม่ต้องให้มันเค็มหลายครับ เดี๋ยวมาจิ้มกับแจ่วส้ม โอ้ สุดยอดครับ ตัดเลี่ยน เดี๋ยวเราติดตามครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับพี่น้อง ครับ แล้วก็เอามาใส่นี่ครับ ใส่กะละมังครับ ใส่กะละมังน้อยๆ ดำเลยครับ หอมครับ หอม หอมเครื่องครับ รอติดตามตอนนึ่งนะครับ เดี๋ยวมานึ่งครับพี่น้อง ใส่เตา โอ้ น้ำเดือดร้อน <laughs> ลวกมือ รอกินพร้อมกันครับพี่น้อง รอมันสุกกันครับ โอ้ พี่น้อง เสร็จแล้วครับ สุกแล้วครับ ครับ โอ้ นึ่งไก่สมุนไพร แบบบ้านๆ ครับ แบบบ้านๆ รอกินพร้อมกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ มาครับ กินนำกันครับ ไก่นึ่งสมุนไพรครับ ไก่บ้านนึ่งสมุนไพร มาครับ กินนำกันครับ นี่แจ่วส้มครับ ครับ แจ่วส้ม กินกับนึ่งไก่เข้ากันดีครับ นะครับ กินกับข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง